สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการคนมีองค์
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
พระแม่กาลีนะครับนะผู้นะรักษาโรคและป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะก็มีความเชื่อกันมากมายเรื่องพระแม่กาลีเนี่ย วันนี้เราก็มาทำรายการนะที่เกี่ยวกับ คนมีองค์อยู่แล้วโดยธรรมชาตินะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็นะติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 นะ ก็พระแม่กาลีเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตีศักตินะครับนะเป็นภาคที่เรียกว่ามีบารมีมากในการป้องกันคุณไสยมนต์ดำเอาละก่อนที่เราจะพูดจะคุยอะไรกันเราก็จะมาทำการบูชาพระองค์กันก่อนนะครับนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอม เจมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะ
เจมาตากีทุลคาการีปิยังมะมะทุติยัมปิโอมเจมาตากีทุลคาการีปิยังมะมะ
ทุติยัมปิโอมเจมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะ
ตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุลคาการีปิยังมะมะ
ตติยัมปิโอมเจมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะ โอม สุรสวติมาตาปิยังมะมะ
มาตาปิยังมะมะ ทุติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะ
ทุติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะ
ตาติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะ
ตติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะโอม
โอม
รัสมีมาตาปิยังมะมะ
สมีมาตาปิยังมะมะ ทุติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะ
ทุติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะ
ตาติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะ
ต ติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะโอม
โอม
เอาละครับนะวันนี้เราก็มาคุยกันนะว่า มีคนมาถามเราว่า องค์พระแม่กาลีเนี่ยดีด้านไหนผมบอกได้เลยว่าเรื่องคุณไสยมนต์ดำล้างป่าช้าไล่ภูตผีปีศาจเนี่ยรับรองได้ว่าดีนะป้องกันได้จริงครับนะ ถามว่าเป็นยังไงในที่นี้ก็เพราะว่า ท่านเนี่ย จะเก่งเรื่องเกี่ยวกับการรักษาคุณไสยมนต์ดำโดยตรงผมเคยเห็นร่างพระแม่กาลีนะร่างแบบแท้ๆของท่านนะ ส่วนมากเนี่ยจะแบบไล่คอยไล่คุณไสยมนต์ดำแล้วก็รักษาโรคเนี่ยจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับว่าผีเข้า เจ้าสิง แล้วพระแม่กาลีเนี่ยจะดุมากครับนะดุมากแล้วก็ เวลาท่านมาเนี่ยจะร้อนร้อนทั้งตัวเลยหรือคนที่อยู่ใกล้ๆทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบคนมีเขาเรียกว่ามีเซนส์มีอะไรเนี่ยจะรู้สึกร้อนขึ้นมาทันทีนะพอร้อนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้หมดในที่เนี้ย ผมบอกได้เลยว่าท่านเคยผ่านผมทีนึงโอ้โหเวลาผ่านเนี่ยร้อนร้อนแล้วลิ้นเนี่ยแลบยาวมันมีความรู้สึกว่าลิ้นเนี่ยอยากจะแลบออกไปนะ
อืม
แลบออกไปทันทีเลยนะ แล้วก็
แต่ที่จริงก็ออกมาแค่สั้นๆแต่จริงๆเหมือนแบบเขาเกรงเกรงลิ้นมากเลยตอนนั้นที่เห็น
อืมอืมอืมใช่
อืมอ่ะเดี๋ยวไปเสียงก่อนนะ
อืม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  ก็พูดตรงๆนะครับนะว่าเรื่องของเรื่องอ่ะเพราะว่า
เออไปตอนนั้นน่ะไปร่วมงานกับทีมงานหนึ่งที่เป็นทีมงานหมอดูนะคะไม่บอกชื่อ
อืมอืมอืม
แล้วที่นั่นนะมีเศียรพระแม่กาลี
อืม
แล้วที่นั่นนะมีคนทรงอยู่คนเดียวก็คืออาจารย์ท็อปเขาก็เลยให้อาจารย์ท็อปลง
อืม อืม
เพื่อครอบเศียรเพื่อจะทำรูปภาพทำคลิป
อ่า
อาจารย์โอ้ก็เลยเสนอตัวเป็นคนถูกครอบ
อืม
แต่ตอนนั้นอาจารย์ท็อปครอบอาจารย์ท็อปแบบว่า
มันร้อนมันร้อนอืม
ตัวเกร็ง ตัวเกร็งสุดฤทธิ์เลยแล้วก็แลบลิ้นออกมา ไม่ยาวแต่รู้สึกว่าเก่ง
เออ
แล้วก็ ร้องอะไรอ่ะ
มันร้อน
ร้องอะไรคุณอาจารย์ท็อปร้องอะไรจำไม่ได้
ไม่ได้ร้อนมากรู้สึกว่ามันร้อนร้อนอย่างเดียวร้อนแล้วมันแสบผิวไปหมด
แต่ร้องเสียงดังมากจนแบบคือตู้กระจกเนี่ยเธอคือหมาย
สั่น
ไม่ใช่หมายถึงว่าในนั้นน่ะมันเป็นกระจกใช่ไหมแล้วก็คนข้างนอกอ่ะได้ยินน่ะต้องแบบหันมามองเข้ามาดูข้างในอ่ะ
อืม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 
เออ ไม่ถึงกับสั่นสั่นนะไม่ใช่เสียงคนละ
แล้วเรื่องจริงนะมันร้อนร้อนมากๆมันร้อนแล้วมันแสบผิว
เออ อืม
คือครั้งแรกอะที่ผมเจออะร้อนมากแล้วก็แสบผิวมากพอแสบผิวมากเนี่ยแล้วรู้สึกได้ว่ามันอาการมันแบบ มันเกร็งๆนะมันเกร็งทั้งตัวพอมันเกร็งเสร็จแล้วมันสั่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 นมันเหมือนกับนั่งไม่ติดที่ใจมันแบบ วิวมากๆเลยนะเวลาท่านมาเนี่ย เลยรู้ได้ว่าพระแม่กาลีเนี่ยร้อนจริงๆครับถ้าใครลงจริงๆจะรู้ทันทีว่าเหนื่อยคือไม่ต้องเอาเยอะนะไม่ต้องลงถึงแบบ 9,999 องค์หรือลงเยอะแยะอะไรนะเอาแค่องค์เดียวเนี่ยองค์เนี้ยถ้าผ่านองค์นี้ได้องค์เดียวเนี่ยผมบอกได้เลยโอ้โห หายร้อนไปเยอะเลย นะ ใครบอกว่าพระแม่กาลีลงแล้วดีอย่างนี้อย่างนี้นะผมบอกเลยนะใครที่เป็นร่างแม่กาลีดีอยู่แล้วครับแต่ถ้าใครที่ไม่ใช่ร่างแม่กาลีโดยตรงจะรู้เลยว่าเวลาแม่กาลีไปที่ไหนเนี่ยอาการจะรุ่มร้อนใจจะสั่นนะลิ้นจะแลบแดงๆนะร้อนแบบหิวน้ำอ่ะคอนี่หิวน้ำมากแล้วก็ร้องกรี๊ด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 เนี่ยผมเห็นกับคือโดนกับตัวแล้วเลยรู้ว่าจริงมีจริงเพราะว่าในพิธีโซฮาผมเคยไปทีหนึ่งพอตอนผมได้ยินว่าเขาเชิญพระแม่กาลีเนี่ยตอนแรกๆอะผมก็อยู่นิ่งๆนะแต่พอมันนานๆเข้านานๆเข้าขามันเขย่งเขย่งเขย่งกระโจนพุ่งออกไปเลย มันรู้สึกว่าน้ำหนักตัวมันหายไปพอน้ำหนักตัวหายเนี่ยรู้สึกว่าตัวใหญ่แล้วคอเนี่ย เหมือนมีพลังอะไรบางอย่างมันสั่นไปหมดแล้วมันกรี๊ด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 ออกไปแบบเราไม่เคยกรี๊ดอะอยู่ดีๆก็กรี๊ดแล้วก็รู้สึกว่าร้อนทั้งตัวหัวเนี่ยร้อนมากพอ พอท่านออกไปเนี่ยรู้สึกว่าเหงื่อเนี่ยออกเต็มตัวไปหมดเลยเลยรู้เลยว่าแม่กาลีเนี่ยดุจริงครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแต่ท่านมีเมตตาถ้าพูดผีปีศาจเจอท่านเนี่ยรับรองเลยกระเจิงเลย สำนักแม่กาลีเนี่ยผมก็เคยเจอนะเจอเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยจะเก่งด้านการไล่ผีแล้วก็ไล่คุณไสยที่ผมเจอนะแต่ว่า คนที่ลงแม่กาลีอย่างเดียวผมว่าหนักมากหนักมากแล้วก็เหนื่อยมากเพราะว่าเจอกันเนี่ย มันจริงๆนะถ้าคนไม่เขาบอกว่าถ้าใครถ้าเป็นคนไม่นี่ นะ นะก็ถ้าไม่เคยเจอใครไม่เคยเจอของจริงแบบนี้จะไม่รู้นะว่าอาการเป็นยังไงเข้าไปลงมั่วซั่วนะพระแม่กาลีเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยของจริง นะและหลายๆครั้งหลายๆหนเนี่ยถ้าให้ลงเนี่ยลงแม่อุมายังจะเบากว่านะลงแม่สุรสวตีลงพระแม่รัศมีนี่ยังเบากว่าเยอะ ลงแม่กาลีองค์เดียวเนี่ยปวดตัวทั้งงานครับนะองค์เดียวเนี่ยแหละไม่ต้องลุกกันแล้วนะเจอองค์เดียวเนี่ยนะประสบการณ์จริงๆนะครับนะอันนี้คือผมมาเล่าประสบการณ์จริงว่า รู้สึกร้อนใจสั่น
อืมอืม
เวียนหัว เหงื่อออกซิกๆๆเลยนะอันนี้เป็นเรื่องจริงประสบการณ์จริงพระแม่กาลีเนี่ยไล่คูณผีคูณไสมนต์ดำเพราะตำหนักแม่กาลีที่ผมเคยเจอเนี่ยเขากรี๊ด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 เสร็จสักพักหนึ่งเนี่ยไอ้นี่ พวกที่โดนผีเข้าอ่ะวิ่งกระเจิงเลยไม่วิ่งกระเจิงก็หลับไปเลยหลับแล้วผีออกไปเลยก็มีที่เจอนะเอาละนะก็มาพูดเลยว่าของจริงครับถ้าใครแบบมีร่างเป็นร่างแม่กาลีจริงๆเนี่ยให้สังเกตดูง่ายๆครับนะ เวลาท่านลงเนี่ยท่านจะแบบ มันร้อนอ่ะพอร้อนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะรู้เลยว่าอาการก็คือลิ้นจะแลบ หิวน้ำนะหิวน้ำ นะมีขันน้ำไว้ก็ดีนะพูดตรงๆคือที่เรามาเล่าให้ฟังนี่เป็นประสบการณ์จริง แล้วก็ใครก็บอกว่าแม่กาลีเป็นผีไม่ใช่นะครับแม่กาลีเป็นเทพนะครับนะแต่เป็นเทพที่เรียกว่าอยู่ในฝ่ายที่เรียกว่าปราบมารแล้วดุมากนะดุมากๆในที่นี้แต่ดุจริงครับแต่ว่าเวลาให้ไล่ผีเวลาให้ทำล้างคุณไสยมนต์ดำเนี่ยทำได้จริงครับนะเอาละสำหรับรายการในรอบนี้ก็จะไปละนะ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 อ่ะอาจารย์โอกดปิดหน่อยสินะ